โอ้สิเฮ็ดหยังล่ะครับสิเฮ็ดหยังนี่
คนดัดแปลงกัน โอ้เฮ็ดไอ้แนวแสไอ้เขานี่กับ
โอ้แนวเด้โอ้สิแซะพัดลมบ่โอ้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 
ก็ใส่หัวสมองใส่หัวสมองให้เขานั่นล่ะ
โอ้สิแซะ โอ้เห็นแซะพัดลมนี่บ่เฮ็ดให้บ่น่ะ
แม่นก็เลย อยากเฮ็ดให้เขาเบิ่ง้
โอ เอาเอาเอาลองเบิ่งสิเป็นรูปเป็นร่างแบบใดเนี่ยเอา เอาลองเอาขอเขาขอเขา เออให้มันเข้ากันแล้วก็ ติดเข้าไป
มันบ่แปรแปรวันพ่อ
นี่ หยังก็เฮ็ดเอาอันนี้เครื่องมือก็เฮ็ดเอาเลยครับนี่ เนี่ย ของแท้นี่ก็เฮ็ดเอาครับนี่ด้ามเหล็กบาดนี้ โอ้ย
มาบัดนี้
นี่ครับว่างทาบลงจังซี่ครับ นี่สร้างเพิ่นเอาว่างลงจังซี่เลยนี่ออกติดเลยที่ไปเคาะมานี่เนี่ย เนี่ย กันครับ มองลอง อืมได้แล้วได้แล้วเอาเอาต่อเลยต่อเลยโอ้ยได้ดูตัวน่ะ เอารวดเอารวดเนี่ยมันเสื่อมเข้าหากันเลยใหญ่มันขาดเลย เออทางนั้นน้ำนี่ไม่หรอก ทางเดียวพอมั้ง ทางเดียวเหลือกินแล้วแหละ อืม เออ นั่นละนั่นละโอ้ยแก้วเลยบาดดิเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว ไอ้เบิ้งจับยกขึ้นโอ้ยใส่ได้แล้วใส่ได้แล้ว
โอ้ยบิดตัวเฮ้ย
แก้ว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 บิดก็บ่เป็นหยัง